หลังจากป้า kwang ลงคลิปขนมกุ้ยช่ายก็มีน้องๆเขามาถามกันเยอะเลยวิธีทำทำยังไง เดี๋ยวป้า kwang จะมาทำขนมกุ้ยช่ายให้ดูนะคะล้างทำความสะอาดกระเทียมป่าให้เรียบร้อยนะพี่น้องจ๊ะเสร็จแล้วก็มาหั่นแบบนี้เลยค่ะ กระเทียมป่าใส่เยอะๆจะอร่อยพี่น้องจ๋าป้า kwang ก็ได้ไปกะละมังหนึ่งเลยนะคะหน่อยๆเสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะน้ำตาลทรายแล้วแต่ความชอบเลยนะคะใครอยากหวานเยอะๆก็ใส่เยอะๆแต่ป้า kwang เนี่ยอยากได้หวานปลาแรมปลาแรมก็ใส่ไปหนึ่งถ้วยตวงนะคะต่อไปก็ใส่ผงฟูค่ะผงฟูหนึ่งช้อนชาเกลือหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปน้อยนึงค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทำการขยำขยี้ให้เขาเละเลยจ้ะพี่น้องจ้า เบกกิ้งโซดาเนี่ยเราจะใส่เพื่อว่าสีสันของเขาจะได้สวยสดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะขยำแล้วจะได้ประมาณนี้เลยพี่น้อง ต่อไปจะเป็นการผสมแป้งผสมแป้งนี่ก็คือแป้งมันค่ะใช้ไปเลยหนึ่งถ้วยตวง ต่อไปแป้งข้าวเจ้า หนึ่งถ้วยตวง แป้งข้าวเหนียวครึ่งถ้วยตวง ต่อไปใส่น้ำเปล่าที่เป็นน้ำอุ่นเด้อค่ะเด้อน้ำเปล่าใสสะอาด ค่อยๆใส่ลงไปผสมลงไปทีละน้อยทีละน้อยจ้ะพี่น้องจ๋าคนให้เขาเข้ากันแบบนี้ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะจะได้ลักษณะแบบนี้เลยจ้า ข้นๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะต่อไปเราเอามาผสมลงไปในกระเทียมป่าที่เราขยำเรียบร้อยคนไปแบบนี้เลยค่ะให้เขาเข้ากัน หลังจากนั้นเราเอามาใส่พิมพ์จ้าพิมพ์จะเป็นพิมพ์สแตนเลสหรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้ที่กันความร้อนเด้อพี่น้องจ้าเราจะมาทำการนึ่งกันจ้า นี่ป้า kwang ก็จะใส่แค่ครึ่งเดียวจะไม่ใส่หนามากนะคะเขาจะได้สุกไวๆเนาะค่ะเนาะ หม้อก็ตั้งไฟน้ำเดือดบุดๆแบบนี้เลยค่ะใส่ลงไปเลย ปิดฝาให้เรียบร้อยประมาณสักสี่สิบห้านาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงเอาส้อมจิ้มจิ้มดูถ้าใส่เขาไม่ทะลักถือว่าใช้ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาวางให้เขาเย็นนะคะ ให้เขาเซตตัวก่อนพี่น้องจ๋า เพราะว่าถ้าเขาเซตตัวเขาแข็ง เราก็จะทำการหั่นได้ ป้า kwang ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ ใครจะทอดก็ได้หรือไม่ทอดก็ได้นะคะ ถ้าไม่ทอดก็กินได้เหมือนกัน เพราะว่าเราหนึ่งซุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ป้า kwang ก็จะชอบแบบทอดจ้ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห กระเทียมป่าเยอะมาก ยิ่งใส่กระเทียมป่าเยอะๆ ยิ่งอร่อย บางคนก็จะกินกุ้ยช่ายแบบไม่ทอดนะคะ บางคนก็อยากจะกินแบบกรอบๆก็เอาไปทอดได้ นี่หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ คลิปต่อไปป้า kwang จะพามาทำน้ำจิ้มของกุ้ยช่ายแซ่บๆ อร่อยๆ หน้าตาน่ากินหลายหลายมาเด้อ